Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong.
สวัสดีครับครัวหน้าบ้านครับ Byนิรันดร์ครับผม ตอนนี้ย่างปลาเป็น EP สองนะครับ จากวันแรกเราย่างไปห้าตัวนะครับ ก็ประสบความสำเร็จแล้วช่างภาพเขาดูใกล้ดิ ครับ วันนี้เราจะย่างสามตัวก่อนนะครับ จริงๆเราเอามากี่ตัวนะแปดตัวนะครับ เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าขายหมดแปดตัวก็จะเพิ่มเป็นสิบนะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันแรกขายดีมากครับ หมดเร็วเลย มาดูผักกันครับ ผักที่เราเตรียมไว้ให้เขาอ่ะ เกรดดีมากนะครับ ผักไม่ใช่เป็นผักนั่นนะ ขนาดเนี่ยอากาศร้อนๆแดดส่องยังอย่างนี้อยู่เลยนะครับ เพราะว่าผมเอาเซตไว้ในตู้น้ำแข็งไว้ น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับ มาดูน้ำจิ้มก่อน อันนี้เป็นออเดอร์ของเขาน้ำจิ้มเนี่ยรสแซ่บมากนะครับ นี่ ปั่นเองเลยครับ ปั่นเองกับมือเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ เราเพิ่ง burn ถ่านกันนะฮะ มา เราจะเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ถ่านวันนี้แรง ย่างเนื้อเนาะ ไส้ย่างนะครับพี่น้อง ไฟแรงมากครับ อ่าวันนี้เอาเต็มที่เลยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ย่างทีละสามตัวเลย ครับ โอเค ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย ดูก่อนเลย นี่ตัวเล็กขึ้นหน่อย เห็นไหมครับว่า เป็นไงนะครับ ในท้องของเขาก็มี เอ่อเขาเรียกว่า อะไรนะโหระพาตะไคร้แล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ ใบเตยนะครับทำให้มันหอมขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็ลูกค้า <laughs> พอดีลูกค้ามาพอดี ก็พอดีว่า เดี๋ยวเขาเลิกงานกันก็น่าจะพอดีนะครับสำหรับปลาที่จะย่างไว้รอนะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งโลนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอลูกค้าครับ ผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับปลาที่จะรอลูกค้านะครับเขาย่างสี่ตัวครับตะกี้สามเนาะเอามาใส่ตัวเป็นสี่ตัวครับ ก็สังเกตนะครับปลาครัวหน้าบ้านเนี่ย ก็คือเขาจะทำให้แบบ ให้เนื้อมันฉ่ำครับเขาสังเกตนะครับ นี่ฮะลองมาดูครับผมผมผมจะจิ้มจิ้มดูนะเนี่ย ข้างในจะหวานมากเลยจะให้นะคือมันมีน้ำอยู่ข้างในตัวนะครับ แล้วก็ สังเกตว่าครับ ปลาครัวหน้าบ้านบายนิรันดร์เนี่ยจะมีจะอ้าปากทุกตัวเลยนะครับ จะแบบปิดปากนะครับ ที่มันอ้าปากนะหูเอาเพราะอย่าง อะย่อยเอ๋บอกครับ ครับผมตอนนี้เขาก็จะรอลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ผมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นไฟอ่อนๆไว้ละ ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาย่างส่วนหัวให้มันหัวมันซุกนะครับ เพราะว่าปลาย่างเนี่ยสำคัญครับผมปลาปลาที่เขาย่างเป็นปลาย่างหรือปลาเผาเนี่ยถ้าแห้งเกินมันก็จะบะลำนะครับ เพราะว่าเนื้อมันจะ บะหวานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบะซุก คนที่ซื้อไปก็ จะบะมาซื้อของเขาทำละนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ก็คือจะทำให้พอดีแล้วก็จะรักษาอุณหภูมิของไฟอ่ะให้มันอ่อนที่สุดเพื่อให้มัน อ่าค่อยๆสุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เขาจะเอาตั้งหาง ก็จะสลับกันครับหัวก็หางนะฮะ เพราะตรงกลางมันสุกอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนาะ อ๋อตอนนี้ซ้ำอร่อยใหญ่เลยเหรอครับ อ่าครับผมเดียวกันถ้าจะมีลูกค้าแล้วตอนนี้โอ้ผ่านไป หนึ่งชั่วโมงนะครับยังไม่มีสกอร์สักสักสักสกอร์เลยนะครับ ถ้ามันมีสกอร์นี่วันนี้น่าจะได้ หนึ่งสองสามสี่ อร่อย <laughs> นี่เลย โอเคครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า มาดูผลงานกันนะครับว่า EP สองที่มาขายปลาจากอ่าห้าเขาเพิ่มมาเป็นแปดนะครับอยู่ในตู้เย็นเห็น สี่ตัวนะครับเดียวก็เอามาย่างใหม่นะครับแต่รอชุดนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้ามาซื้อเตื้อกันทีละตัวสองตัวนี้มันมีครับทีละตัวทีละตัวครับ แต่เดียวถ้ามีลูกค้ามาซื้อของพวกนี้ก็จะ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ก็จะแนะนำนะครับบัจเจซุยแนะนำให้ไปซื้อพวกนี้ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าได้ขายสักตัวเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม ผมประเดี๋ยวนี้เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งทุ่มนะครับสกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้บัเกิดสกอร์เลยมาแล้วจะป้ามีก้าครับวันนี้ เอามาถึงแปดตัวนะครับแต่เป็นยังเขาย่างไปแค่สี่ตัวนะครับ เอาอีกดีกว่าครับเพราะว่า เอาอย่างไรดีฮะ วันนี้ก็คือ มันน่าจะติดอะไรอย่างสักอย่างนะครับที่มันขายไม่ได้ ก็เลยว่าตัดสินใจเลยครับผม นี่ครับผมเอาไปดูครับซื้อคนเดียวเลยครับผม ซื้อคนเดียวเห็นตัวก่อนครับอันนี้จะเปิดหัวมานะครับลองอันชับลงมาดูใกล้ๆนะครับผม อ่าอันนี้เขาซื้อคนเดียวเดี๋ยวจะกินก็กินเลยครับพร้อมเลยนะเหมือนกับให้ลูกค้าเลยครับผมแต่สีสันน่ากินครับเหลือทำสามตัววันนี้ถ้าจะมาได้แปดละ สามตัวนี้จะได้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูครับเพราะว่ามีมีเวลาเยอะเพราะว่า เขาจะปิดสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มมันมันรอลูกค้าได้ครับ ปกติเขาก็ เป็นพนักงานขายอยู่แล้วนะครับแต่ประเดี๋ยวนี้ถ้ามาเจอแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ในช่วงของโควิดนะครับ ก็ต้องทำใจหน่อยครับเพราะว่าบางคนก็จะอาจจะมีสตังค์นะครับ ไอ้เฮาก็บ่มีสตังค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเฮาก็ หวังจะได้สตังค์เปิ้ลนะครับแต่ก็ว่ามันเป็นการที่ว่า ลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการที่ว่า เปิดอาชีพใหม่หรือว่าเปิดรายได้ใหม่ของเฮานะครับ ผมจะรอจนถึงสี่ทุ่มนะครับดูว่าจะขายได้ก่อนนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ผมก็จะ อ่าซื้อเป็นของตัวเก่าแล้วก็จะกินลองจิ้มฝีมือดูวันก่อนซื้อมาห้าตัว แล้วก็ ขายหมดเลยไม่ได้กินเลยนะครับเอามะเขือมาตำเนี่ยวันนี้นี่ได้กินแน่นอนครับอาจจะไม่ใช่แค่ตัวนี้ครับจะตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวอาจจะได้กินหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมรอลูกค้าต่อไปครับเดี๋ยวผมจะกินมันนี่เนาะครับผมโอเคครับในช่วงที่เอ่อพอรอลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้ก็ เลยมาทุ่มกว่าเกือบจะสองทุ่มแล้วครับ ก็ยังว่านะ อันนี้เขาก็ ซื้อมาเพื่อ กินของเขาเองชิมเขามาชิมกันเลยครับมาชิมเลยดีกว่าว่า ชิมฝีมือของตัวเก่าว่าเป็นไงนะครับใส่น้ำจิ้มนักๆเลยผมเป็นคนที่ชอบใส่น้ำจิ้มนักๆแล้วก็ ผักดีกว่านี่หอมเลยครับ คือผมชอบกินผักด้วยนะครับในเมื่อในช่วงเราลูกค้าเขาก็ เอามาแล้วตัวเดี๋ยวเห็นตัวไม่ไปกินในบ้านเห็นตัวนะครับ สองตัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวนี้ให้ลูกค้าเนาะ เป็นไรไม่ว่าจะมีลูกค้ากันวันนี้โอเคครับ อืม อืม ปลาเนี่ย ปลามันสดครับ แล้วก็เนื้อมันอ่ะมันฉ่ำมันหมาแห้งนะครับ พอเขาย่างเนี่ยผมผมดูแล้วเนี่ยการย่างเนี่ยผม ตอนนี้ไฟผมอ่อนมากเนี่ยผมสามารถกลับได้ เนี่ยแต่ปลาเขายังนิ่มอยู่เนื้อตรงในจะหวานอยู่นะครับ ดังนั้นใครที่ได้มาซื้ออ่ะหรือว่าใครได้ไปกินอ่ะผมคิดว่า ลำแล้วก็เป็นคุณภาพ แต่วันนี้ก็ยังสกอยมาแต่สักแก่นเดือนนะครับ แตกของตัวเก่าไปเฮียซื้อคนเดียวเลยครับ ก็ถือว่า เป็นกิจกรรม ในช่วงของวันหยุดเออวันนี้ไม่ใช่หยุดนะครับวันนี้พอดีผมไปหาหมอ บ่สบายก็เลยไปหาหมอเป็นเป็นโรคประจำตัวนะครับ ไปหาหมอตรวจอย่างเรียบร้อยก็เออโอเคมาทำ อ่าของเฮาเหียพรุ่งนี้ก็ไปปฏิบัติงานเหมือนเดิมคือทำงานเหมือนเดิมนะครับ ลำครับ เนื้อปลามันสดนะครับเนื้อปลามันจะขาวมากนะมันสดอะ ขาวมากเลยจริงๆมันต้องกินกันนี่เนาะ ใบนี่ก็ได้กัน เอาตัวกันนะครับอีบอก อีบอกธรรมดาเปิ้ลห่อได้ก็ ใส่แบบนี้นะครับ เอาอีเนาะ นี่ครับ ใส่ปากแล้ว อืม น้ำจิ้มมันลำมากครับเพราะน้ำจิ้มมันรสเด็ดมากเพราะว่าเขาทำเองตำเองเนาะโม่เอง มะนาวมะนาวใส่เต็มที่ แล้วก็ผักอ่ะ สังเกตผักครับ อยู่นี่ตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะครับ ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วดูผักยัง ยังสดอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมเอาน้ำแข็งใส่อย่างใส่คือลูกค้าที่มาได้มาซื้อก็ได้คุณภาพที่ดีไปนะครับเพราะว่า เหมือนเขา ไปซื้อของเปิ้ล เขาอยากจะได้ อาหารหรือว่าอะไรอย่างต่างๆที่มันดีนะครับ อยากจะได้ป่าล้ำๆเขาไปซื้อจิ้นลาบก็อยากได้จิ้นสดๆนะครับประมาณนี้นะครับเขาก็จะทำให้ดีที่สุดถ้าพวกนี้ คือ ถ้าไปได้ขาย เขาก็จะเอากินนะครับแต่ว่าเขามีไปขายแห่งวันจะไม่มีนะครับ วันพรุ่งนี้ ผมก็มีแผนละ เพราะว่าลูกค้าแถวนี้มันก็ วันแรกนี่ประสบความสำเร็จขนาดเลยดีใจมาก วันนี้วันที่สอง ศูนย์นะครับมาเป็นยังแต่เขาก็ คือการทำพวกนี้มันก็บอกควรท้อนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันการเปิดตลาดพวกนี้มันไม่ใช่ว่า คน จะต้องมากินทั้งวันนะครับอาจจะมีมาพ่องปะปลายหรือว่ามันมีเลยนะครับ แล้วก็ดินฟ้าอากาศเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะ เย็นๆมาฝนอาจจะตกถ้าฝนตกมาทุกอย่างจบหมดเลยนะครับเขาย่างไว้พรุ่งนี้ผมมีแผนแล้วว่าจะย่างไว้สัก สองตัวเอาไว้โชว์ก่อนนะครับถ้าใครอยากได้กินสดๆฮ้อนๆใหม่ๆสามสิบนาทีอ่าอันนี้เป็นแผนใหม่ของผม คือมันเป็นการลองผิดลองถูกกันไปไปไปก่อนนะครับช่วงนี้นะ เพื่อว่า ผมคิดว่ามันมีภัยหรอกทำเพื่อเดียวแล้วประสบความสำเร็จเนาะ โอเคครับเดี๋ยว รอลูกค้าถึง สี่ทุ่มนะครับ ผมอยากให้ ว่าถ้าใครมีถ้ามีลูกค้ามาซื้อนะครับผมจะลดให้พิเศษเลยโอเคครับเดี๋ยวรอลูกค้ามาเดี๋ยวเราดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาสรุปกันเลยครับผม วันนี้นะครับก็คือว่า เกือบจะไม่ได้ขายแล้วนะเพราะว่าลูกค้าเงียบมากนะครับแต่เราก็โชคดีอยู่นะครับได้ขายไปอยู่ สามตัวนะครับตอนนี้เหลือตัวเดียวละ ตัวเดียวนี่ถ้าถ้ามีคนมาซื้อเนี่ยผมจะขายแค่หนึ่งร้อยเดียวนะครับไม่ต้องร้อยสามละร้อยเดียวนะครับถ้ามีคนมาซื้อนะ ครับผมในส่วนของผมก็อันนี้ก็คือไฟก็วอดละถ้ามีลูกค้ามาซื้อเราจะไปอุ่นที่เตาแก๊สเอานะครับ ส่วนปลาเนี่ย ผมบอกว่าผมอย่างที่ผมอู้นะผมเคยกินบ่อยแล้วมันก็ลำถามว่าลำก็ลำอยู่นะแต่ถ้าผมกินได้แหมก็ผมก็กินได้แหมนะแต่ว่าผมกัดท้องอะนะนี่ฮะลองมาดูที่ผมกินอะเหลือแต่แก้งนะ ครับแต่มันเหลือแหมส่วนหนึ่งเนาะถ้าจะเอานี่ออกเอานี่ออกบอก นี่เลย เออ นี่เดี๋ยวเรากินต่อได้ พอดีว่าเอาไว้ไหนดี ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ครับ แต่ผมบอกว่า คือน้ำจิ้มอ่ะเด็ดมาก ดูเลย เกลี้ยงเลยอ่ะ ปลาเครื่องตัวผมกินเกลี้ยงหมดเลยอ่ะ คือน้ำจิ้มมันลำครับ เพราะว่ามันจะเปรี้ยว มันคือถูกปาก คือเราทำแล้ว คือทำด้วยฝีมือของเราเองอ่ะ เขา มันจะพอดีกับตัวเราเลย แต่คนอื่นที่เพิ่นมา มาชิมมากินเพิ่นก็บอกว่า โอเค รสจัดจ้านดีอย่างประมาณนี้ครับ มันก็จะมีหวาน เปรี้ยว เผ็ดนะครับ แล้วก็นะครับ เค็มน้อยๆครับ ถือว่าใช้ได้ครับ วันนี้ถามว่า โอเคก็ไม่โอเคเลย แต่ว่าที่เขาบอกอ่ะ เนี่ย อร่อย อร่อยนะ ได้ ได้ซื้อกินคนเดียวแต่ตวงเนาะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า ถือว่าอย่างใดก็ อย่างที่ผมว่า ถ้ามันเหลือสามตัวกินสามตัว แต่อันนี้มันเหลือแค่ตัวเดียวก็คงต้องได้กินแหมตัวแหละ แต่คงกินวันนี้คงบ่ไหว เพราะตอนนี้เหลือไปเกินว่ะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังว่านะ ผมเข้าใจเศรษฐกิจดีนะครับ ทุกคนก็อยากจะประหยัดเงินกัน เฮาเองก็บ่มีสตางค์ก็อยากจะมาเซาะเงินจากรายได้พิเศษตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่างเปิ้นก็บางทีเขาตั้งราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเปิ้นมาเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าไซส์มันจะเล็กกว่าตัวนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะลดให้เปิ้นนะครับ แต่ที่เขาไปซื้อก็คือมันไซส์ไซส์โลอะครับ ไซส์ละโล ไซส์ละแปด เก้าขีดอย่างเงี้ยครับ มันก็พอดีมีค่าน้ำจุ้งน้ำจิ้มก็ทำ เราก็ลองประมวลผลดูว่าเราจะขายราคาเท่าใด แต่กำไรอะได้บ่ถึงตัวละสามบาทหรอกครับ แต่ว่าเราก็เน้นว่าทำแล้วก็ คือเผื่อวันหน้าที่เราจะทำแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องซื้อถังออกซิเจนอะไรอย่างมาเพื่อเอามาใส่แล้วเอาปลาสดๆมาให้ลูกค้าดู ตัวนี้บอสตุ๊บหัวแล้วก็ทำให้เลย แล้วก็ Delivery ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับ สำหรับ อ่า สปอนเซอร์ แล้วก็มีสปอนเซอร์ละ <laughs> นะครับ มีสปอนเซอร์น้อยๆนะครับผม โอเคครับ ก็ขอ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมครับ วันคลิปที่ผ่านมานี่แป๊บเดียวก็มีวันเดียวก็มีคนดูพอสมควรนะครับ ก็โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งของผมนะครับ แต่ว่าอยากจะเดินทางไปให้ไกลกว่านี้นะครับ อยากจะไปสุดๆเลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดีนะครับ ในส่วนหนึ่งก็คือว่า เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมหรือว่า อ่า ใครก็แจ้งนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ อ่า ช่วยคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ว่าผมควรจะทำอย่างไรครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็ทำตามที่พอประมาณที่ทำได้นะครับ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าปะกันใหม่ครับ